มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สถาบันอุดมศึกษาที่สนับสนุนการพัฒนาการกีฬาของประเทศมาโดยตลอด และในวันนี้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มีโอกาสอีกครั้งในการเป็นสถานที่จัดการแข่งขันมวยระดับโลกใน ศึกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีถล่มบัลลังก์โลก
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในศึกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีถล่มบัลลังก์โลกได้จัดขึ้นที่สนามมวยชั่วคราว ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในฐานะที่ผมเป็นประธานจัดการแข่งขัน แล้วก็รองดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ซึ่งเป็น ผู้ดำเนินการดูแลรับผิดชอบทั้งหมด แล้วก็มีคุณธีรศักดิ์แสนวรางกูล เป็นประธานจัดการแข่งขัน ศึกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีถล่มบัลลังก์โลก อยากจะพูดว่าการส่งเสริมในด้านการกีฬามหาวิทยาลัย จะให้ทุนการศึกษา ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ส่วนในด้านหลักสูตรถึง 18 คณะ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่งมีความพร้อม ที่จะดูแลให้ ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกในทางวิชาการซึ่งเรามีความพร้อมทุกด้านกีฬาสร้างคน คนสร้างชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนหมัดมวยชาวไทยผมธีรศักดิ์แสงวนางกุลในฐานะประธานจัดงานแข่งขัน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนผลักดันนักชกชาวไทยก้าวสู่บัลลังก์โลกผมขอฝากพี่น้องชาวไทย ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์สนับสนุนนักชกชาวไทย ในโอกาสต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรือง ประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประธานอำนวยการแข่งขัน ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประธานเปิดการแข่งขัน ดร.กว้างรอบคอบ ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่ปรึกษาจัดการแข่งขัน ดร.จรินทร์สวนแก้ว นายกสมาคมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่ปรึกษาจัดการแข่งขัน และคุณธีรศักดิ์แสงวรางกูล ประธานจัดการแข่งขันศึกมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีถล่มบัลลังก์โลก รุสลีเกษตรพัฒนา กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ อีกครั้งในการขึ้นชกชิงแชมป์ IBF เอเชีย ในพิกัดน้ำหนักรุ่น 115 ปอนด์ พบกับ ทากายุกิ โอคุโมโตะ รองแชมป์อันดับหนึ่งชาวญี่ปุ่น ภายใต้การรับรองของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF หนึ่งในสถาบันมวยหลักของโลก รุสลีเกษตรพัฒนา นักชกดาวรุ่งจากจังหวัดปัตตานี เริ่มต้นมาจากนักชกในโครงการ 1 สมอง 2 กำปั้นพบความมุ่งมั่นสร้างฝันให้เป็นจริง ภายใต้การสนับสนุนของพลตำรวจตรีกีรินอินแก้ว ซึ่งมาในวันนี้ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย และเกียรติกิรินโปรโมชั่น ได้สานต่อความฝันของรุสลีเกษตรพัฒนา จนเกิดขึ้นเป็นโครงการปตท.พลังกำปั้นไทย โดยมีท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการ และดร.สมชัย หยกอุบล กรรมการผู้จัดการบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทย ทางทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของเรา ได้เห็นความมุ่งมั่นในการตั้งใจฟิตซ้อมสำหรับ รุสลีเกษตรพัฒนาในการชกทุกๆ ครั้ง แม้ว่าในไฟท์ที่แล้วรุสลีจะพลาดตำแหน่งเสียเข็มขัดแชมป์ในรุ่นฟลายเวท แต่เราก็ยังมีความเชื่อว่ารุสลียังมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ ซึ่งในวันนี้เราจึงได้ผลักดันให้รุสลีขึ้นชิงแชมป์ IBF เอเชียในพิกัดน้ำหนักรุ่น 115 ปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีความเหมาะสมกับรุสลี และจะทำให้รุสลีไม่เสียเปรียบในการลดน้ำหนักที่มากเกินไป ในวันนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งสำหรับรุสลี ขอกำลังใจจากแฟนมวยทั้งประเทศให้กับรุสลี และนักชกในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทยทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญคนไทยร่วมใจกันเชียร์รุสลีเกษตรพัฒนาให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก IBF